คนเห็นแก่ตัวมักจะทำตัวแบบนี้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกเหนื่อยใจ เพราะนิสัยที่คิดถึงแต่ตัวเอง เอาแต่ใจ ไม่เคยให้อะไรใคร อยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่พอถึงเวลาที่ต้องแบ่งปัน กลับทำเป็นเมินเฉย ไม่มีน้ำใจ คนแบบนี้คิดถึงแต่ตัวเอง ไม่แคร์ว่าใครจะเดือดร้อน 2 พูดเก่ง เวลาจะเอาแต่เงียบ เวลาคนอื่นลำบาก เวลาตัวเองต้องการอะไร ปากหวานพูดดีต้อนเก่งสุดๆ แต่พอถึงคราวที่คนอื่นต้องการความช่วยเหลือ พวกเขากลับทำเป็นมองไม่เห็น เงียบหายเหมือนไม่มีตัวตน 3 คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด คนอื่นไม่เกี่ยว มองโลกแค่ในมุมของตัวเอง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ มองความรู้สึกของคนอื่นไม่สำคัญ จะเดือดร้อนแค่ไหน ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ไม่เคยขอโทษ คิดว่าตัวเองถูกเสมอ ทำผิดก็ทำตัวเฉย โยนความผิดให้คนอื่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะพวกเขาไม่เคยมองเห็นความผิดของตัวเอง พาใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ ไม่แคร์ความรู้สึกของใคร เวลามีผลประโยชน์ก็เข้าหา พอหมดผลประโยชน์ก็หายหน้า ไม่เคยเห็นหัวใครจริงๆ ยิ่งอยู่ใกล้มีแต่จะเสียใจและเสียความรู้สึก คนแบบนี้ถ้าเจออยู่ให้ห่างไว้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายพวกเขาจะนึกถึงแต่ตัวเอง และคุณจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยใจอยู่เสมอ